The International Lawyer เพราะกฎหมายระหว่างประเทศไม่ใช่เรื่องไกลตัว มารู้จักกฎหมายระหว่างประเทศผ่านนักกฎหมายระหว่างประเทศ พวกเขาทำอะไร พูดอะไร คิดยังไง แล้วคุณจะไม่เพียงเข้าใจกฎหมายระหว่างประเทศมากขึ้น แต่จะรักนักกฎหมายระหว่างประเทศแน่นอน
The International Lawyer ตอน ภาษาอังกฤษเกี่ยวกับเอกสิทธิ์และความคุ้มกันทางทูต
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ดิฉันนางสาวเตชินี หล่อปิ่นมณี นักศึกษาฝึกงานจากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ คณะสังคมศาสตร์ เอกนิติศาสตร์บัณฑิตค่ะ
และกับผม นายอนุวัฒน์ แร่มี นิสิตจากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ คณะสังคมศาสตร์ ภาควิชารัฐศาสตร์ เอกความสัมพันธ์ระหว่างประเทศครับ เราทั้งสองคนกำลังฝึกงานอยู่ที่กรมสนธิสัญญาและกฎหมาย กระทรวงการต่างประเทศครับ วันนี้นะครับรายการ The International Lawyer นะครับ วันนี้เราจะมาเป็นเวอร์ชั่นแบบนักศึกษาฝึกงานเลย intern เลยนะครับผม เพราะวันนี้เราสองคนจะมานำเสนอความรู้ภาษาอังกฤษเกี่ยวกับเอกสิทธิ์และความคุ้มกันทางการทูตครับ ดังนั้นวันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยเนื้อหาเกี่ยวกับกฎหมายไปด้วย แล้วก็แลกเปลี่ยนความรู้ภาษาอังกฤษไปด้วยครับ
โดยเราจะขอใช้แทนกันสั้นๆนะคะว่าปุ๊บปั๊บกับต้าค่ะ
ใช่แล้วครับ ครับพี่ปุ๊บปั๊บเอกสิทธิ์และความคุ้มกันทางการทูตนี่มันยังไงครับผม
งั้นวันนี้นะคะเรามาดูที่ตัวคำศัพท์ที่สำคัญในการใช้ภาษาจากอนุสัญญากรุงเวียนนาว่าด้วยความสัมพันธ์ทางการทูตคศ 1961 กันเลยดีกว่าค่ะ โดยอนุสัญญาฉบับนี้นะคะ ถือเป็นการ codify กฎหมายระหว่างประเทศเกี่ยวกับเอกสิทธิ์และความคุ้มกันของคณะผู้แทนทางการทูตค่ะ ซึ่งการ codify นะคะก็หมายถึงการจัดทำกฎหมายในแบบที่เป็นลายลักษณ์อักษรสำหรับอนุสัญญาฉบับนี้ก็ได้ codify สิ่งที่นานาประเทศเนี่ยได้ปฏิบัติยอมรับนับถือกฎหมายจารีตประเพณีระหว่างประเทศ หรือ International Customary Law ให้เป็น Treaty หรือว่าสนธิสัญญารูปแบบหนึ่งที่เรียกว่าเป็นคัมภีร์หลักในเรื่องเอกสิทธิ์และความคุ้มกันทางการทูตเลยก็ว่าได้ค่ะ
โอ้โห แล้วก็สำหรับประเทศไทยนะครับ เราก็เป็นภาคีของอนุสัญญานี้ด้วยนะครับ และได้มีการตรากฎหมายอนุวัติการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นั่นก็คือพรบว่าด้วยเอกสิทธิ์และความคุ้มกันทางทูตนะครับผม พศ 2527 ครับ ที่ได้ใช้มาถึงปัจจุบันนี้ครับ โดยเอกสิทธิ์และความคุ้มกันนะครับ หรือว่าภาษาอังกฤษที่เรียกว่า privilege and immunity นะครับผม หลายๆ คนอาจจะยังไม่รู้ความหมายเนาะ โดยต้านะครับจะมาอธิบายความหมายให้กับท่านผู้ชมผู้ฟังครับ โดยเอกสิทธิ์และความคุ้มกันนะครับผม เป็นสิทธิประโยชน์และความคุ้มกันจากการถูกบังคับตามกฎหมายบางประเภท ที่รัฐผู้รับให้แก่คณะผู้แทนทางทูต ตัวแทนทูต และเจ้าพนักงานกงสุลของรัฐผู้ส่ง โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้การปฏิบัติหน้าที่ของคณะผู้แทนทางทูต และเจ้าพนักงานกงสุลเป็นไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งถ้าใครอยากได้ความรู้เพิ่มเติมเนี่ย ทางกรมสนธิสัญญาและกฎหมายก็ได้ทำคลิปเกี่ยวกับเอกสิทธิ์และความคุ้มกันทางการทูตไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถ รับชมได้ที่ Saranrom Radio ทาง YouTube ได้เลยครับผม
งั้นก่อนอื่นเลยเนี่ยเรามาพูดถึงตัว preamble กันดีกว่านะคะพี่ต้า
ครับ
ตัว preamble เนี่ยก็เหมือนกับคำนำนะคะ จะเป็นส่วนที่เกริ่นเกี่ยวกับความตกลงนั้นๆ ซึ่ง preamble นั้นเนี่ยมีความสำคัญมากๆ เพราะว่าสามารถนำไปใช้พิจารณาประกอบในการตีความเนื้อหาที่ระบุในความตกลงนั้นๆได้ อย่างเช่นในอนุสัญญาฉบับนี้เนี่ยใน preamble ก็ขึ้นต้นว่า State Party to the Present Convention นะคะ ซึ่งแปลว่ารัฐภาคีแห่งอนุสัญญานี้เนาะ ซึ่งก็เรียกได้ว่าเป็นประธานของประโยคที่กำลังจะยาวมากๆเลยนะคะ โดยในท่อนต่อมาเนี่ยก็จะพูดถึงบริบทแล้วก็จุดมุ่งหมายของความตกลงด้วยกันค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ในประโยคแรกนะคะ ภาษาไทยเนี่ยบอกว่าโดยระลึกว่าประชาชนของชาติทั้งมวลตั้งแต่โบราณกาลมา ได้ยอมรับนับถือสถานภาพของตัวแทนทางทูต กล่าวเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยก็คือ recalling that people of all nations from ancient times have recognized the status of diplomatic agent ค่ะ และในตัวอย่างต่อมานะคะ ประโยคภาษาไทยเนี่ยบอกว่า โดยเชื่อว่าอนุสัญญาระหว่างประเทศว่าด้วยการติดต่อเอกสิทธิ์และความคุ้มกันทางทูต จะมีส่วนช่วยพัฒนาความสัมพันธ์ฉันทมิตรระหว่างชาติ โดยไม่คำนึงถึงความแตกต่างกันในระบบแห่งธรรมนูญและระบบสังคมของชาติ กล่าวเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยคือ believing that an international convention on diplomatic intercourse, privilege and immunity would contribute to the development of friendly relations among nations irrespective of their differing constitutional and social system.
โอ้โห ที่พี่ปุ๊บปั๊บพูดมาเมื่อสักครู่นี้เนี่ย ยาวมากเลยนะครับ หมดหรือยังครับเนี่ย
นี่เป็นแค่ 2 ตัวอย่างน้ำจิ้มน้ำจิ้มเท่านั้นค่ะพี่ต้า ประโยคจริงๆเนี่ยยังไม่จบนะคะ เพราะว่าที่พูดมาเนี่ยเป็นแค่คำขยายความเท่านั้นเอง ส่วนคำกริยาว่าประธานของประโยค หรือว่า state party เนี่ยจะทำอะไรยังไม่มาเลยค่ะ ซึ่งจะเห็นได้ว่าตัว preamble เนี่ยก็ได้ระบุบริบทของตัวอนุสัญญาฉบับนี้นะคะ ว่ามีภูมิหลังมาจากที่นานาประเทศเนี่ยได้แสดงการยอมรับสถานภาพทางการทูตและมีพื้นฐานจากการยอมรับในความเสมอภาคทางอธิปไตยของรัฐค่ะ
โอ้โห นอกจากนี้นะครับ Preamble นะครับที่ยกตัวอย่างไปสักครู่นี้เนี่ย ก็ระบุวัตถุประสงค์ของอนุสัญญาฉบับนี้ว่าเพื่อรักษาความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างประเทศต่างๆ เป็นต้นครับ ดังนั้นนะครับ เวลาเราตีความเนื้อหาในอนุสัญญาที่จะกล่าวต่อไปเนี่ย เราก็ต้องคำนึงถึงบริบทและวัตถุประสงค์หรือเจตจำนงเหล่านี้ที่ได้ระบุไว้ในคำนำด้วยครับ และส่วนที่อยากจะเน้นนะครับสำหรับคำนำของอนุสัญญานี้นะครับ ก็คือย่อหน้าที่ 5 นะครับ ซึ่งระบุไว้ว่าอะไรครับพี่ปุ๊บปั๊บ
ค่ะ โดยในย่อหน้าที่ 5 นะคะ ก็ได้ระบุเอาไว้ว่า Realizing that the purpose of such privilege and immunity is not to benefit individual but to ensure the efficient performance of the function of diplomatic mission as representing state พูดจนจบแล้วเนี่ย พี่ต้าพอจะรู้ความหมายของตัวบทนี้ไหมคะว่ามันแปลว่าอะไร
ได้เลยครับ โดยความหมายของตัวบทนี้นะครับ ซึ่งมีความหมายที่แปลว่า โดยรัฐภาคีตระหนักว่าความมุ่งประสงค์ของเอกสิทธิ์และความคุ้มกัน เช่นนี้มิใช่เพื่อที่จะให้เป็นคุณประโยชน์แก่ตัวบุคคล แต่เพื่อที่จะประกันการปฏิบัติหน้าที่อย่างมีประสิทธิภาพของคณะผู้แทนทางทูตในฐานะที่เป็นผู้แทนของรัฐครับ และคำว่า purpose นะครับแปลว่าวัตถุประสงค์นั่นเองครับผม
อ๋อที่มันใช้คู่กับคำว่า of หรือเปล่าคะพี่ต้า
ถูกต้องครับ เป็นคำที่พี่ปุ๊บปั๊บพูดไปเมื่อสักครู่นี้เลย ซึ่งอยู่ในตัวบทด้วยครับ
คำว่าอะไรนะใช่คำว่า purpose of privilege and immunity หรือเปล่าคะเนี่ย
อ่าถูกต้องครับพี่ปุ๊บปั๊บซึ่งมันแปลว่าเพื่อที่จะปฏิบัติงานในฐานะผู้แทนรัฐให้มีประสิทธิภาพนั่นเองครับผมดังนั้นนะครับเวลาจะตีความเนื้อหาในอนุสัญญานะครับก็ต้องคำนึงเสมอนะครับว่าเอกสิทธิ์และความคุ้มกันที่ให้กับเจ้าหน้าที่ทางทูตต่างๆตามอนุสัญญานี้เนี่ยเป็นไปเพื่อให้การทำงานของเขาเนี่ยเป็นไปโดยราบรื่นนั่นเองครับมีประสิทธิภาพไม่ใช่เพื่อความสบายส่วนตัวนั่นเองครับผม ตอนจบของคำนำนะครับ เราถึงจะมาเห็นคำกริยาของประโยคนี้นะครับ เรียกได้ว่าเป็นประโยคที่ยาวกว่าครึ่งหน้ากระดาษกันเลยทีเดียวนะครับ เมื่อตอนต้นนะครับพี่ปุ๊บปั๊บได้พูดถึงประธานของประโยคนี้ไปแล้วนะครับ คือ the state party to the present convention นะครับ หลังจากที่อนุสัญญาระบุบริบทและวัตถุประสงค์ต่างๆ เสร็จ ถึงค่อยมีคำกริยาของประโยคนี้คือ have agreed as follow แปลว่า ได้ตกลงกันดังต่อไปนี้ ซึ่งต่อจากนี้ถึงค่อยมี article 1 2 3 ซึ่งเป็นเนื้อหาของอนุสัญญาเรียงต่อกันไปครับ
ก็จบลงไปแล้วกับในส่วนของคำนำนะคะ ต่อมาเรามาดูเนื้อหาของข้อตกลงกันบ้างดีกว่าค่ะ อนุสัญญาฉบับนี้เนี่ยก็คล้ายกับอนุสัญญาฉบับอื่นทั่วๆไปนะคะ ที่มีการให้คำนิยาม ซึ่งในข้อหนึ่งเนี่ยได้กำหนดนิยามไว้สำหรับคำไว้หลายคำเลยทีเดียว ซึ่งในวันนี้เนี่ยเราก็จะหยิบยกมาแค่บางส่วนค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ในย่อหน้า A นะคะ ก็ได้นิยามของคำว่า the head of the mission ในประโยคที่บอกว่า The head of the mission is the person charged by the sending state with the duty of acting in the capacity แปลเป็นภาษาไทยนะคะก็คือหัวหน้าคณะผู้แทนค่ะ ซึ่งก็คือบุคคลที่ได้รับมอบหมายจากรัฐผู้ส่งให้มีหน้าที่ในการกระทำการในฐานะนั้นๆค่ะ
พี่ปุ๊บปั๊บเมื่อกี้พี่ปุ๊บปั๊บก็พูดออกมาแล้วต้าสะดุดคำหนึ่ง head of mission เอ๊ะมันเป็นยังไงได้ยินมาว่ามันเป็นคำที่สำคัญมากๆแต่วิธีการใช้หรือว่านิยามอย่างเงี้ยมันเป็นยังไงล่ะครับพี่ปุ๊บปั๊บ
คือคำนี้เนี่ยส่วนใหญ่มันจะใช้กับเอกอัครราชทูตวิสามัญค่ะ ซึ่งเอกอัครราชทูตวิสามัญนะคะ ก็คือผู้มีอำนาจเต็มที่เป็นหัวหน้าสำนักงานของสถานเอกอัครราชทูตค่ะ แต่มันก็ไม่เสมอไปนะคะ เพราะว่าหลายครั้งเนี่ยหากท่านทูตไม่อยู่ก็อาจจะให้ผู้อื่นมารักษาการแทนได้ที่เรียกว่าท่านอุปทูตค่ะ ส่วนบทบาทของ Head of Mission เนี่ยจะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังหลังคำนิยามค่ะ
ท่านผู้ชมผู้ฟังก็อย่าเพิ่งลุกหนีเราไปไหนนะครับ ใครที่อยากรู้บทบาทของ Head of Mission จะเป็นยังไงเนี่ย ก็รอติดตามพวกเราก่อนนะครับผม
ใช่ค่ะ เดี๋ยวพวกเราเนี่ยจะมีการอธิบายคำศัพท์อีกจุกๆเลยนะคะ ให้ท่านผู้ฟังเนี่ยได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันค่ะ อย่าเพิ่งปิดช่องหนีไปไหนนะคะ
เรามาต่อกันเลยดีกว่านะครับ ย่อหน้าต่อมานะครับ ย่อหน้า E นะครับ กล่าวถึง A diplomatic agent is the head of the mission or a member of the diplomatic staff of the mission ซึ่งแปลว่าตัวแทนทางทูตคือหัวหน้าของคณะผู้แทน หรือบุคคลในคณะเจ้าหน้าที่ฝ่ายทูตของคณะผู้แทน ทำให้เห็นได้ว่าคำว่า diplomatic agent เนี่ยเป็นคำที่รวมที่หมายถึงนักการทูตทั่วไป และเอกอัครราชทูตซึ่งเป็นหัวหน้าของคณะผู้แทนด้วยครับ
และในย่อหน้า I นะคะ ซึ่งเป็นย่อหน้าสุดท้ายของคำนิยามเนี่ย ก็ได้มีการกล่าวถึงคำว่า the premises of the mission ไว้ว่า The premises of the mission are the building or part of building and the land ancillary thereto, irrespective of ownership, uses for the purpose of the mission, including the residence of the head of the mission ค่ะ ซึ่งจากที่กล่าวมานะคะ ก็จะเห็นได้ว่าคำว่า premises of the mission เนี่ย แปลว่าสถานที่ของคณะผู้แทน แล้วคำว่าสถานที่ของคณะผู้แทนเนี่ย ก็หมายถึงอาคารหรือส่วนของอาคารและที่ดินซึ่งอาคารตั้งอยู่ ซึ่งใช้เพื่อความมุ่งประสงค์ของคณะผู้แทน โดยไม่คำนึงถึงกรรมสิทธิ์ และที่อยู่ของหัวหน้าคณะผู้แทนด้วยค่ะ กล่าวง่ายๆเลยก็คือ premises of the mission นะคะ ก็คือสำนักงานหรือสถานที่ที่ใช้ปฏิบัติหน้าที่ของคณะผู้แทน รวมไปถึงบ้านของเอกอัครราชทูตด้วยค่ะ
โอเคครับ แล้วหน้าที่ของคณะผู้แทนเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ ท่านผู้ชมผู้ฟังอาจจะฟังมาแล้วแบบว่า เฮ้ย ยังไม่รู้หรือว่ายังสงสัยอยู่นะครับผม เพราะเมื่อตอนต้นเนี่ยเราก็ได้กล่าวไปว่าเอกสิทธิ์และความคุ้มกันเนี่ยมันไม่ได้มีขึ้นเพื่อความสุขสบายส่วนตัว แต่มีเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับคณะผู้แทน ให้สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ ซึ่งใน Article 3 หรือข้อ 3 ของอนุสัญญานะครับ ระบุว่า The function of a diplomatic mission consists inter alia วงเล็บ among other in ซึ่งแปลว่า นอกจากประการอื่นแล้ว หน้าที่ของคณะผู้แทนทางการทูตประกอบด้วย
งั้นเรามาดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง ซึ่งในข้อ A นะคะก็ได้ระบุไว้ว่า representing the sending state in the receiving state ในที่นี้เนี่ยก็คือเป็นผู้แทนรัฐผู้ส่งในรัฐผู้รับ ในข้อนี้นะคะ ขอให้สังเกตคำว่า sending state ไว้ค่ะ มันแปลว่ารัฐผู้ส่งนั่นเองค่ะ
โดยรัฐผู้ส่งนะครับ คือรัฐที่คณะผู้แทนทำหน้าที่เป็นตัวแทน หรือที่อนุสัญญาใช้คำว่า represent ครับ เช่น ประเทศไทยเป็น sending state ของนักการทูตไทยในประเทศต่างๆ นอกจากนี้คำว่า receiving state คือรัฐผู้รับ คือรัฐที่คณะผู้แทนเข้าไปทำงานในฐานะผู้แทน ซึ่งมีหลายกรณี ก็อาจจะไม่ได้จำเป็นต้องมีสำนักงานไปตั้งอยู่ แต่อาจจะมีสำนักงานเดียว แต่ดูแลหลายประเทศ เรียกว่ามีเขตอาณาครอบคลุม เช่น สถานเอกอัครราชทูต ณ กรุงพริทอเรีย มีเขตอาณาครอบคลุมอีก 10 ประเทศ ในภูมิภาคแอฟริกาตอนใต้
นอกเหนือจากสาธารณรัฐแอฟริกาตอนใต้ประกอบไปด้วย สาธารณรัฐแองโกลา สาธารณรัฐบอตสวานา ราชอาณาจักรเอสวาตินี ราชอาณาจักรเลโซโท สาธารณรัฐมาดากัสการ์
และอีก 5 ประเทศ คือ สาธารณรัฐมาลาวี สาธารณรัฐมอริเชียส สาธารณรัฐนามิเบีย สาธารณรัฐแซมเบีย และสาธารณรัฐซิมบับเวครับ
และต่อไปในข้อ B นะคะที่ระบุว่า protecting in the receiving state the interests of the sending state and of its national within the limit permitted by international law นะคะ แปลว่า คุ้มครองผลประโยชน์ของรัฐผู้ส่งและของคนชาติของรัฐผู้ส่งในรัฐผู้รับ ภายในขีดที่จำกัดที่กฎหมายระหว่างประเทศได้อนุญาตให้ค่ะ ในส่วนของข้อ C นะคะคำว่า negotiating with the government of the receiving state หมายถึงการเจรจากับรัฐบาลของรัฐผู้รับค่ะ และในข้อ D ที่กล่าวว่า ascertaining by all lawful means condition and development in the receiving state and reporting thereon to the government of the sending state นะคะ หมายถึงสืบเสาะให้แน่ด้วยวิถีทางทั้งมวลอันชอบด้วยกฎหมาย ถึงสภาวะและพัฒนาการให้รัฐผู้รับและรายงานไปยังรัฐบาลของรัฐผู้ส่งค่ะ ในส่วนของข้อ E นะคะ ประโยคที่บอกว่า promoting friendly relations between the sending state and the receiving state and developing their economic, cultural and scientific relations คือหมายถึงส่งเสริมความสัมพันธ์ฉันทมิตร ระหว่างรัฐผู้ส่งกับรัฐผู้รับ และพัฒนาความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจ วัฒนธรรม และวิทยาศาสตร์ของรัฐผู้ส่งและรัฐผู้รับนั่นเองค่ะ
โดยย่อหน้าต่อมานะครับ ก็คือย่อหน้าที่ 2 ของข้อที่ 1 ก็ได้ระบุว่า Nothing in the present convention shall be construed as preventing the performance of consular function by a diplomatic mission ซึ่งก็แปลเป็นไทยได้ว่า ไม่มีข้อความในอนุสัญญานี้ที่จะแปลความได้ว่าเป็นการห้ามคณะผู้แทนทางทูตปฏิบัติการหน้าที่ทางกงสุล ซึ่งโดยทั่วไปในสถานเอกอัครราชทูตของไทย ก็จะมีนักการทูตที่ทำหน้าที่ฝ่ายกงสุล คือทำหน้าที่คุ้มครองคนไทยที่ตกทุกข์ได้ยาก บริการงานทะเบียนราษฎร์ รับรองนิติกร และดูแลเรื่องวีซ่า ซึ่งล้วนเป็นหน้าที่ของกงสุลนั่นเองครับ
และถ้าพูดถึงคำศัพท์ของเอกสิทธิ์และความคุ้มกันแล้วเนี่ย ที่จะไม่กล่าวถึงเลยก็คงไม่ได้ก็คือคำว่า persona non grata ค่ะ ซึ่งในอนุสัญญาฉบับนี้เนี่ย ก็ได้กำหนดอยู่ในข้อ 9 ของย่อหน้าแรกไว้ว่า The receiving state may at any time and without having to explain its decision notify the sending state that the head of the mission or any member of the diplomatic staff of the mission is persona non grata or that any other member of the staff of the mission is not acceptable. In any such case, the sending state shall, as appropriate, either recall the person concerned or terminate his function with the mission. A person may be declared non grata or not acceptable before arriving in the territory of the receiving state.
ซึ่งแปลได้ว่า รัฐผู้รับอาจบอกกล่าวแก่รัฐผู้ส่งในเวลาใดก็ได้ และมิต้องชี้แจงถึงการวินิจฉัยของตนว่า หัวหน้าคณะผู้แทนหรือบุคคลใดในคณะเจ้าหน้าที่ฝ่ายทูตของคณะผู้แทนเป็นบุคคลที่ไม่พึงปรารถนา หรือว่าบุคคลอื่นใดในคณะเจ้าหน้าที่ของคณะผู้แทนเป็นที่ไม่พึงยอมรับได้ ในกรณีใดเช่นว่านี้ ให้รัฐผู้ส่งเรียกบุคคลที่เกี่ยวข้องนั้นกลับ หรือเลิกการหน้าที่ของผู้นั้นกับคณะผู้แทนเสียก็ได้ตามที่เหมาะสม บุคคลอาจถูกประกาศให้เป็นผู้ที่ไม่พึงประสงค์ หรือไม่พึงยอมรับได้ ก่อนที่จะมาถึงในอาณาเขตของรัฐผู้รับก็ได้ครับ โดยคำว่า persona non grata นะครับ ก็คือบุคคลที่ไม่พึงปรารถนานะครับ นับเป็นคำว่าที่แรงมากๆเลยนะครับ และผลที่เกิดขึ้นก็อาจจะรุนแรงสำหรับบุคคลที่ได้รับสถานะนั้นได้แก่
อืม
ต้องเลิกปฏิบัติหน้าที่แล้วถูกเรียกกลับ ซึ่งหากไม่เรียกกลับรัฐผู้รับก็อาจไม่ถือว่าเป็นบุคคลในคณะผู้แทนครับ ซึ่งก็ย่อมไม่มีเอกสิทธิ์และความคุ้มกันตามอนุสัญญาฉบับนี้อีกต่อไปครับ และในประโยคนี้นะครับ ขอให้สังเกตคำว่า declare นะครับ คือการประกาศสถานะ และดูการใช้คำว่า either or คือ either recall the person concerned or terminate his function with the mission นะครับ เป็นการระบุถึง 2 ทางเลือก ระหว่างการเรียกกลับหรือการหยุดปฏิบัติหน้าที่ในคณะผู้แทนครับ
ก็ฟังมาจนถึงครึ่งทางแล้วนะคะ ท่านผู้ชมหรือว่าผู้ฟังเนี่ยก็น่าจะได้รับคำศัพท์ที่น่าสนใจจากตัวอนุสัญญาฉบับนี้ไปหลายคำมากๆเลยค่ะ ซึ่งเอกสิทธิ์และความคุ้มกันที่ให้แก่ผู้แทนทางการทูตนี้นะคะ เป็นไปตามบทบัญญัติของอนุสัญญากรุงเวียนนาว่าด้วยความสัมพันธ์ทางการทูต คศ 1961 ค่ะ
โดยกฎหมายที่ท่านผู้ชมผู้ฟังได้รับฟังหรือว่ารับชมมานะครับ มีรากฐานมาจากกฎหมายจารีตประเพณี ซึ่งมักจะระบุไว้ถึงหน้าที่ของรัฐ ที่จะต้องปฏิบัติต่อคณะผู้แทนต่างชาติที่มาอยู่ในดินแดนของตน ในระดับที่อารยประเทศเขาถือกัน การคุ้มครองทางการทูตนี้ตัวแทนทางการทูตจะทำได้ต่อเมื่อได้เข้าเงื่อนไขที่กฎหมายระหว่างประเทศได้ระบุไว้ ถ้ากระทำที่ถือว่าเป็นความผิดอันส่งผลเสียให้คนในชาติของรัฐอื่น ต้องเป็นความผิดของกฎหมายระหว่างประเทศครับ
ทีนี้เรามาดูในส่วนของความคุ้มกันกันบ้างดีกว่าค่ะ โดยในข้อ 22 ของอนุสัญญาฉบับนี้นะคะ ก็ได้มีการกล่าวถึงความคุ้มกันที่สำคัญมากๆเลยก็คือ inviolability of the premises of the mission ค่ะ โดยใน article ที่ 22 เนี่ย ข้อแรกนะคะ ได้กล่าวไว้ว่า The premises of the mission shall be inviolable. The agent of the receiving state may not enter them except with the consent of the head of the mission. แปลเป็นไทยได้ว่า สถานที่ของคณะผู้แทนจะถูกละเมิดไม่ได้ ตัวแทนของรัฐผู้รับไม่อาจเข้าไปในสถานที่นั้นได้ เว้นแต่ด้วยความยินยอมของหัวหน้าคณะผู้แทนค่ะ โดยในส่วนของข้อ 2 นะคะ ที่กล่าวว่า The receiving state is under a special duty to take all appropriate steps to protect the premise of the mission against any intrusion or damage and to prevent any disturbance of the peace of the mission or impairment of its dignity แปลเป็นไทยได้ว่า รัฐผู้รับมีหน้าที่พิเศษที่จะดำเนินการทั้งมวลที่เหมาะสม เพื่อคุ้มครองสถานที่ของคณะผู้แทนจากการบุกรุกหรือความเสียหายใด และที่จะป้องกันการรบกวนใดต่อความสงบสุขของคณะผู้แทน หรือการทำให้เสื่อมเสียเกียรติของคณะผู้แทนค่ะ และในส่วนของข้อ 3 นะคะ ที่กล่าวว่า The premises of the mission, their furnishing and other property thereon and the means of transport of the mission shall be immune from search, requisition, attachment or execution แปลเป็นไทยได้ว่า สถานที่ของคณะผู้แทน เครื่องตกแต่ง และทรัพย์สินอื่นของคณะผู้แทนในสถานที่นั้น และพาหนะในการขนส่งของคณะผู้แทน จะได้รับความคุ้มกันจากการค้น การเรียกเกณฑ์ การอายัด หรือการบังคับคดีค่ะ
โดยท่านผู้ชมหรือว่าผู้ฟังนะครับ ลองสังเกตคำว่า inviolable ซึ่งแปลว่าละเมิดมิได้ consent แปลว่าการยินยอม และคำสุดท้ายคือ immune from ซึ่งแปลว่า ความคุ้มกันจากคุ้มกันสถานที่ก็ต้องคุ้มกันบุคคล
ซึ่งในข้อ 29 นะคะ ก็ได้มีการกำหนดเกี่ยวกับความละเมิดไม่ได้ของตัวบุคคลของคณะผู้แทนทางทูตดังต่อไปนี้ Article 29 นะคะ ที่กล่าวว่า The person of a diplomatic agent shall be inviolable. He shall not be liable to any form of arrest or detention. The receiving state shall treat him with due respect and shall take all appropriate steps to prevent any attack on his person, freedom or dignity.
ซึ่งแปลเป็นไทยนะครับ แปลว่า ตัวบุคคลของตัวแทนทางทูตจะถูกละเมิดมิได้ ตัวแทนทางทูตจะไม่ถูกจับกุมหรือกักขังในรูปแบบใด รัฐผู้รับจะปฏิบัติต่อตัวผู้แทนทางทูตด้วยความเคารพตามสมควร และจะดำเนินการที่เหมาะสมทั้งมวลที่จะป้องกันการประทุษร้ายใดๆ ต่อตัวบุคคล เสรีภาพ หรือเกียรติของตัวแทนทางทูตครับ
โดยสังเกตคำว่า inviolable นะคะ ก็จะใช้เหมือนกับกรณีของความคุ้มกันต่อสถานที่ ซึ่งในบริบทของบุคคลเนี่ย ก็ยังจะขยายคำว่า any form of arrest or detention ซึ่งหมายถึงการจับและกักขังไม่ว่ารูปแบบใดก็ตาม และคำว่า freedom or dignity เนี่ย ก็จะหมายถึงให้แก่เสรีภาพและเกียรติของเขาอีกด้วยค่ะ
โอเคครับ เมื่อกล่าวถึงความคุ้มกันซึ่งเป็นหน้าที่ของรัฐผู้รับที่จะต้องให้กับสถานที่และตัวบุคคลไปแล้ว สิ่งที่ลืมไม่ได้เลยคือหน้าที่ของผู้แทนทางทูตเอง ที่จะต้องเคารพกฎหมายของประเทศผู้รับอีกด้วย ซึ่งข้อที่ 41 ของอนุสัญญาฉบับนี้นะครับ ได้กำหนดไว้ว่าอะไรครับพี่ปุ๊บปั๊บ
โดยในข้อที่ 41 ย่อหน้า 1 ของอนุสัญญาฉบับนี้นะคะ ได้กล่าวไว้ว่า Without prejudice to their privilege and immunity, it is the duty of all persons enjoying such privilege and immunity to respect the law and regulation of the receiving state. They also have a duty not to interfere in the internal affairs of the state.
ใช่แล้วครับ ซึ่งแปลเป็นไทยได้ว่า โดยไม่กระทบกระเทือนต่อเอกสิทธิ์และความคุ้มกันของตน เป็นหน้าที่ของบุคคลทั้งมวล ซึ่งอุปโภคเอกสิทธิ์และความคุ้มกันเช่นว่านี้ ที่จะเคารพกฎหมายและข้อบังคับของรัฐผู้รับ บุคคลเหล่านี้มีหน้าที่ที่จะไม่แทรกสอดกิจการภายในของรัฐนั้นด้วยครับ โดยท่านผู้ชมหรือว่าผู้ฟังนะครับ สามารถสังเกตคำในข้อบทนี้ได้นะครับ
อย่างคำที่สำคัญสำคัญนะคะ ก็คือคำว่า enjoying such privilege and immunity นะคะ ก็หมายถึงผู้อุปโภคสิทธิ์เหล่านี้ ก็เป็นเหมือนการใช้คำลักษณะเดียวกันกับการอุปโภคสิทธิ์อื่นๆค่ะ ส่วนคำว่า interfere in the internal affair หมายถึงการก้าวก่ายในกิจการภายในค่ะ
เมื่อสักครู่นี้นะครับที่ท่านผู้ชมหรือผู้ฟังได้ฟังไปนะครับ เป็นย่อหน้าที่ 1 ของข้อบทที่ 41 นะครับ ต่อไปนะครับจะพูดถึงย่อหน้าที่ 3 ของข้อบทที่ 41 นะครับ ก็ได้พูดถึงผู้แทนทางการทูตด้วยเช่นกันนะครับ โดยได้กล่าวไว้ว่าอะไรครับพี่ปุ๊บปั๊บ
โดยในย่อหน้าที่ 3 ของข้อบทที่ 41 นะคะ ได้กำหนดไว้ว่า The premises of the mission must not be used in any manner incompatible with the function of the mission as laid out in the present convention, or by other rule of general international law, or by any special agreement in force between the sending and the receiving state ค่ะ
ซึ่งแปลเป็นไทยได้ว่านะครับ สถานที่ของคณะผู้แทนต้องไม่ใช่ในลักษณะซึ่งไม่ต้องด้วยกับการหน้าที่ของคณะผู้แทน ดังที่ได้กำหนดลงไว้ในอนุสัญญานี้ หรือโดยกฎเกณฑ์อื่นของกฎหมายระหว่างประเทศทั่วไป หรือโดยความตกลงพิเศษใดที่ใช้บังคับอยู่ระหว่างรัฐผู้ส่งกับรัฐผู้รับครับ
ค่ะ ก็จบลงไปกันแล้วนะคะ กับการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องคำศัพท์ภาษาอังกฤษของเอกสิทธิ์และความคุ้มกันทางการทูตนะคะ ก็หวังว่าคุณผู้ฟังหรือว่าคุณผู้ชมทุกท่านเนี่ยก็จะได้รับความรู้แล้วก็สนุกไปกับเราในวันนี้ค่ะ
ก็หมดเวลาลงแล้วนะครับกับรายการ The International Lawyer หวังว่าท่านผู้ชมหรือผู้ฟังเนี่ยจะได้ประโยชน์จากรายการเราไปไม่มากก็น้อยอย่างที่ปุ๊บปั๊บได้บอกไปนะครับ ในโอกาสหน้าเราจะมีคำศัพท์ภาษาอังกฤษเกี่ยวกับสนธิสัญญาและกฎหมายอะไร มานำเสนอให้กับท่านผู้ชมหรือว่าผู้ฟังได้รับฟังกัน สามารถติดตามได้ทางช่อง Saranrom Radio ครับ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้า ผมนายอนุวัฒน์ แร่มี
และดิฉันนางสาวเตชินี หล่อปิ่นมณี
นักศึกษาฝึกงานจากกรมสนธิสัญญาและกฎหมายกระทรวงการต่างประเทศ สำหรับวันนี้ See you again next time สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ